โอ้ เก็บผักแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยบาทนี่ เบิ่ง พี่น้องเราเบิ่งในผลผักผักซี่ล้อมไหมพี่น้อง งามคักงามแหน่แน่ ตอนซ่อนให้ ตกปลาก็บ่ได้จักโตดอกพี่น้องเอ้ย บ่ถือก อืม เก็บผักซี่ล้อมไปอัน ออมกันพี่น้อง งามคัก ต้นอันนี้ก็กินได้เด้อจ้านี่ นี่ เอาไปลวกกิน ไปลวกกินกับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะกับน้ำพริก เบิ่ง อันนี้จะว่าเขาเอิ่นว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ยนี่ผู้ใดหูจักนี่เบิ่ง แต่แซ่บหายยังวะ เดี๋ยวมือรุ่น พระเอกกระทาอยู่พุ่นละ <laughs> พระเอกกระทาอยู่พุ่นบัดนี้ <laughs> ยูฮู เข้าป่าหาเก็บ ผักป่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยได้ผักซี่ล้อม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเก็บผักซี่ล้อมไปกินเนาะแซ่บคือกันพี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่งยอดอัวหลัวเลยพี่น้องแล้วเบิ่งแน่จ้าพุ่นน่ะ เอ้ยบ่อึดอยู่อึดกิน อยู่ต่างประเทศนี่ จะแม่นบ้านเมี่ยงเขาอุดมสมบูรณ์พี่น้อง มีสุอย่างอรรถ อ่อนซ่อน พาอั่นพ่อใหญ่มาหาตกปลาพี่น้องเอ้ยเห็นผัก เบิ่ง งามคัก แหลนเอ็นอยู่เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เออ ยอดอ่อนๆสิเก็บเอาไป ออมใส่อันเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ หอมอีหลีจ้าพี่น้องมึง มึงหอมบักคักเลย อืม โชคดีหายยังว่ามีสุหม่องเด้อจ้านี่ เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลนั้น ผักป่า ออกพี่น้องเพราะว่าหิมะอันบ่หิมะมันนั่น ลงเศร้าแล้วบาดนี้มันผักป่าขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บผักอีกกันเด้อพี่น้องเด้อสิได้ฟ้าวกลับจ้า เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะมึงเนี่ยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งผักซี่ล้อมงามคัก ไปแล้วพี่น้องจ้าเบิ่ง อู้สวยงามบักคักเก็บผักก่อนพี่น้อง